สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา challenge กันต่อกับ challenge โยนแคตเทิลเบล 30 ครั้งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อลดพุงค่ะ เราก็มาทำกันเป็น EP ที่ 3 แล้วค่ะวันนี้เมื่อวานนี้ ถ่ายทำแล้วเมมเต็มก็เลย ไม่ได้ค่ะ วันนี้เราก็มาจัดต่อเลยค่ะ ชาเล้นจ์ โยนแคตเทิลเบล สร้างกล้ามเนื้อลดพุง 30 วัน วันนี้ EP ที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะโยนแค่ 30 เพราะว่า ต้องออกไปสวนแล้วค่ะ ก็มาโยนสักอีก 10 ครั้งค่ะทุกคน